พระเกจิอาจารย์ในตำนานที่มีคนศรัทธามากที่สุด คือหลวงปู่ทวด ท่านเป็นพระที่มีบารมีมาก มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาด ปลอดภัย คุ้มครอง พลิกร้ายกลายเป็นดี หลายท่านคงจะมีศรัทธาและวัตถุมงคลของท่านไว้ติดตัวอย่างเป็นแน่ บัดนี้จะได้แนะวิธีบูชาหลวงปู่ทวดดังนี้ บูชาท่านด้วยธูปแขกเก้าดอก มะลิขาวเก้าดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ ตั้งจิตระลึกถึงท่าน ขอบารมีต่างๆตามต้องการและสวดพระคาถาดังนี้ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา จะสวดสามจบหรือเก้าจบก็ได้ ปุถุชนทำอะไรก็จะมีผิดมีถูกรวมกันไป ในชีวิตแห่งการเสวยกรรมในโลกีมนุษย์ ทีนี้จะทำอย่างไรจึงจะทำงานให้ผิดน้อยที่สุด วิธีปฏิบัติก็คือ เราจะต้องมีสติพร้อมและจะต้องไม่เกียจคร้าน เราจะต้องรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น และนำมาวินิจฉัยประกอบเรื่อง โอวาทของพระสังฆราชคุรูบาจารย์ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด